ท่านเป็นพระที่มากด้วยโชคลาภมหาศาลจริงๆหาประมาณค่าไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ท่านบอกว่าหนึ่งอีกอย่างหนึ่งประการหนึ่งที่คนไม่ทราบท่านบอกว่าท่านเป็นผู้ไม่มีภัย ฉะนั้นคนที่ได้บูชาติดตัวไปนี่ราบมาก และเป็นผู้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ท่านบำเพ็ญบารมีมามากนะ ต่อมาเกิดยุคหลังๆจนมาถึงเป็นท่านพระกัจจายนะนี่ภัยไม่มี เมื่อภัยไม่มีชีวิตก็มีความสุขความคล่องตัวก็ย่อมบังเกิดขึ้นเป็นเป็นผลเป็นมงคล เมื่ออาราธนาไปแล้วก็มานั่งนึกขอพรพระท่านเรียบร้อยพอได้มองได้ก็เห็นว่าบารมีคุณพระรัตนตรัยนี้ปกคลุมแล้วมีพุทธนิมิต อยู่เหนือศีรษะของทุกคนด้วยนะก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันมงคลก็เลยอธิษฐานว่างั้นก็ขอยันพระยันนะเออจะบอกขอยันก่อเพชรก็ไม่ได้นะก็ขอยันที่อยู่ในหลังองค์พระ พระกัจจาย